สวัสดีครับ สวัสดีหน่อยครับปอ ปอครับสวัสดีหน่อยครับ ไอ้เหี้ยกูบอกให้สวัสดีหน่อย
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีหน่อย หน่อยสบายดีเปล่า
เฮ้ยกูอยากรู้
หน่อยอยู่กับมึงเหรอ
ขอโทษขอโทษคนดูนะครับที่อ่านายใบปออันนี้ความโง่กำเริบนะครับ เดี๋ยวผมเอาเปปทีนให้มันแดกแป๊บ กูอยากกูมีอะไรจะถามปอ
ถามแว่
ทำไมคนเรา ถึงต้องมีพวกโง่ๆอยู่ในโลกนี้ด้วยวะ พวกที่ทำตัวโง่ๆอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ความรู้น้อยนะพวกที่ทำตัวโง่อ่ะ เข้าใจไหม
อื
อย่างเช่นแบบ
ม
แดกมาม่าเงี้ยไม่ต้มเส้นเงี้ยไอ้เหี้ยแล้วก็ใส่ผง
เฮ้ย
อ้าวเหี้ยนั่นมันกูนี่หว่าไม่ใช่ละ
เฮ้ยอะ มึงพูดอย่างนี้แม่งทั้งครึ่งประเทศแล้วนะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงช่วยคิดความโง่หน่อยความโง่ของคนที่แบบว่ามึงไม่คิดว่ามันจะโง่ได้ขนาดเนี้ย <coughs> มีปะ
คิดไม่ออก
คิดไม่ออก เจอเยอะเกินที่แต่ละวัน ประมาณว่า เอาประมาณว่าถ้ากูยกตัวอย่างเกมนะเล่น tf2 นะ
อืม
ทั้งทีมมี spy แล้วยังเสือกเลือก spy อ่ะ อย่างเงี้ยความโง่อย่างเงี้ย มึงเข้าใจว่าวะทำไมคนไม่ถึงเป็นอย่างนี้
เอ้ย เพราะว่า แม่งไม่สนใจโลกมั้ง
ไม่สนใจโลก
แม่งสนใจแต่ตัวเองคนเดียวไง แค่นี้มึงก็คิดไม่ออกเหรอ
อะไรวะ
แบบ ยังไงอะ
เอาประมาณอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่า
กูอยากเล่นอ่ะกูอยากเล่นอ่ะอะไรประมาณเนี้ย
ความโง่ของคนนะเว้ยประมาณว่า สมมุติว่า กู อ่ากูฝากมึงไปเอาของ ที่ห้างไอ้เหี้ย ฝากไปตั้งแต่ตอนหกโมงเช้าอย่างนี้ป่ะ
อืม
กูบอกมึงว่าเฮ้ยมึงเอาของให้กูหน่อยถ้าเกิด อ่าถ้าเกิดมึงเอาไม่ได้เนี่ยเพราะเขาจะเอา ไอ ดี มึงหรือว่าเอาบัตรประชาชนอะไรเงี้ย มึงโทรมาบอกกูด้วยกูจะได้ออกจากบ้านกูไปเอาเองอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
อืม อืม
กูรอไปถึงห้าโมงเย็นเนี่ยแล้วห้างแม่งปิดสองทุ่มเนี่ยที่ที่กูอยู่
อืม
ไอ้เหี้ย
อืม
ไม่ไม่ส่งเหี้ยอะไรมาบอกกูว่าเกิดว่ามึงได้ของหรือยังนึกออกไหม กูก็เลยส่ง
อืม
message ไปให้มึงเนี่ยแล้วมึงแล้วมึงบอกขอโทษที เขาต้องเอา ไอ ดี เอ้าไอ้เหี้ย เอ้าไอ้เหี้ยอะไรวะอ่ายังยังยังไม่จบยังไม่จบ
<laughs>
กูก็กูก็ส่งต่อกลับไปอ่ะมึงเอา ไอ ดี เหรองั้นเดี๋ยวกูส่ง ไอ ดี กูให้มึงก็ได้ใช่ไหมชื่อของกูอยู่ในของ
อืม
ไอ ดี กูแบบประชาชนกูให้ <coughs> มึงตอบกูกลับว่ากูอยู่ไกลจากร้านละโทษทีว่ะ อ้าว
เอ้าไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยคนเราแม่งโง่ได้ขนาดนี้แล้วแล้วพอผ่านไปอีกสองนาทีมึงส่งมาว่ากูขอโทษนะคือว่าวันนี้กูอารมณ์เสียแต่เช้ากูก็เลยเอาของให้มึงไม่ได้
โอ้โหเย็ดเค
ความโง่ของคนความโง่ของคนเนี่ย
What the fuck ไอ้คุย เปลี่ยนจากความโง่เป็นความเหี้ยได้ไหม
อ๋อโอเค ไอน์สไตน์แม่งกล่าวไว้นะเว้ย สิ่งที่ไม่สิ่งที่มีไม่จำกัดบนโลกนี้คือ
ว่าอะไร
universe นะเว้ยคือจักรวาลความโง่ของคนนี้
เออ
กูไม่รู้แม่งกล่าวไว้หรือเปล่าแต่กูคิดว่ามันกล่าวไว้แล้วกัน จะได้ดูจะได้ดูมีดีหน่อยฮะมึงเคยเจออะไรโง่ๆในชีวิตบ้างปะวะ มึงยกตัวอย่างให้กูฟังหน่อยฮะ
เหี้ยชีวิตกูแม่งสวยหรูแม่งไม่ค่อยโง่เท่าไหร่วะ
โอ้โอเค
กูต้องขอโทษมึงด้วยเว้ย
อ๋อเกิดมาที่บ้านแบบว่าคนอื่นดีดคนอื่นดีดลูกแก้วมึงขี่ม้าอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
เออดีวะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ตีโปโลคนอื่นแม่งนั่งดีดลูกแก้วนิ้วดีดไอ้สัตว์กูแม่งขี่ม้ามาแล้วไม้โปโลฟาด
อ๋อโปโล อ๋อมึงโปโอ
ลง เป็นไงล่ะไอ้สัตว์
โอ้เอาไม้โปโลฟาดอุ้ย อะไรอีกอ่ะอวดดิอวดดิ ไอ้สัตว์เอ้ย กูกินข้าวมันไก่เงี้ยมึงกินอะไรมึงกินอะไรไอ้สัตว์ เป็ดปักกิ่งเหรอไอ้สัตว์โอ้
กูกูรู้ความโง่แล้วว่ะ
อะไรมึงเอาความโง่มาแชร์บ้างดิ
โดต้าไงเหี้ยแม่ง คนแม่งเขาเลือกเลือกเลือกมาตัวสุดท้ายแม่งเลือก sniper
เอาความโง่ในชีวิตจริงเดี๋ยวอันนั้นอันนั้นกูเข้าใจแล้ว <laughs> ความโง่อันนั้นน่ะกูรู้อยู่เอาความโง่ในชีวิตจริง
วันนี้แม่ง โดนกันทุกคนใช่ไหม
เอออันนั้นอันนั้นมัน นั่นเป็นเขาเรียกว่าคอมมอนแล้วกันสิ่งที่เกิดขึ้นประประจำเฮียเขาเรียกว่าโง่เฮียเขาเรียกว่าปัญญาอ่อนเฮียนั่นน่ะ เราต้องเราต้องแยกให้ออกนะระหว่างคนโง่กับคนปัญญาอ่อนเนี่ยไม่เหมือนกันคนปัญญาอ่อนคือเขาเกิดมาแล้วเขาแบบเอ่อมี mental อ่ะเขาเรียกว่าอะไรว่า mental แบบ สมองเขาอาจจะแบบผิดพลาดนิดนึงคนปัญญาอ่อนแต่คนที่เกิดมาครบสามสิบสองทุกอย่างสามสิบสองก็เสือกโง่เนี่ยเนี่ย ไม่ได้ใช่ไม่ได้ จำไว้นะคนดูอย่างโง่
อย่างนี้ต้อง ต้องแก้โดยอะไรวะ
กูไม่เคยว่าคนกูไม่เคยว่าคนที่มีการศึกษาน้อยกว่ากูว่าโง่หรือว่าอะไรนะเว้ย
เป๊ปที
แต่คนโง่มันโง่ไอ้ กูบอกไม่ถูก
ไม่ใช่เว้ยความโง่บางทีแม่งเป็นแบบมาพักๆเว้ยบางทีแม่งก็ไม่มี
อ๋อมาพักๆบางทีก็ไม่มี
ต้องแดกเปปทีนระงับไว้
เปปทีน
ขวดนึงเนี่ยมีฤทธิ์อยู่ประมาณสี่ชั่วโมง
เดี๋ยวก่อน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  กูจะเข้าเปปทีน ซอยเปปไทใช่ไหม ซอย เปปทีนซอยไหนวะอ่าเปปทีน ดอท คอม เดี๋ยวกูจะเข้าเว็บเปปทีนไปอ่าน คนไหนที่เป็นผู้ชมเราดูเราอ่านอ่าดื่มเปปทีนบ้างครับอ่า แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างได้นะ เปปทีนนี่มีอะไรไหนกูขอดูโฆษณาเปปทีนดิ แดกแดกแล้วเข้าจุฬาได้ครับเปปทีนอ่ะ
บ้าอยากเรียนหมอ
อ๋ออยากเรียนหมอ
เปปทีนน่ะ
แดกเปปทีน
เออ
มีโฆษณาอะไรอีกเปปทีน
เฮียไม่รู้มีแต่อันนี้แหละที่มันฝังในซิลิบัมของกูอยู่
อ๋ออยากอยากเป็นหมอเรียนแดกเปปทีน อันนี้นี่นี่ original เปปทีน soy peptide แปดพันโอ้มีแปดพันด้วยเฮียทำไมไม่เอาเก้าพันวะ แปดพันนี่คือเฮียอะไรอ๋อนี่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 มีส่วนประกอบที่สำคัญคือ
เออมีเป็นหมื่นเลยเฮีย
ฮินุต อันนี้กูโง่อะกูอ่านไม่ออกฮินุตคืออะไรวะฮินุต soy peptide หนึ่ง
มึงอ่านผิดหรือเปล่า
H I N U T E มึงอ่านว่าอะไร
H I อะไรนะ
N U T E หีมนุษย์นะไอ้สัส
โอ้โห
โทษทีครับโอ้คนไหนดูคลิปนี้อย่าลืมใส่หูฟัง
ฮินัชฮินัช
ฮินุต soy peptide
ไม่รู้ว่ะเออแบบมึงอะไร
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันมกต่อขวดหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรซึ่งมีโปรตีนไม่ต่ำกว่า แปดพัน มิลลิกรัม ก็เลยเรียกว่าเปปทีน แปดพัน แดกเปปทีนทุกวันอยากให้
อืม
อะไรวะ อยากให้ความคิดดีๆอยากให้ทุกคนอ๋ออยากให้ทุกคนมีความคิดดีๆทุก
ความคิดดี
ดื่มได้ทุกวัน What the fuck What the fuck man
ๆสิบล้อแดกบ่อยนะเนี่ย
กูอยากดูกูอยากรู้ว่า อ๋อเปปทีน สี่พัน ก็มี หีหีมนุษย์ <laughs> soy peptide ห้าพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อขวด ซึ่งมีโปรตีนไม่ต่ำกว่า โปรตีนเอาไปทำอะไรวะปอ
โปรตีนก็ อ่าซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอไง
คนไหนสมองสึกหรออ่ะ <laughs> ดื่มเยอะๆกูแนะนำ
ประเด็นมันมีอยู่ว่าสมองคนแม่งอะไรอะ โตเต็มที่ อายุเท่าไหร่ไม่รู้อะกูจำไม่ได้แล้วมันก็จะไม่โตแล้วมึงแดกไปเถอะ
นี่ไงคนโง่เลยต้องกินมันจะได้ไปซ่อมแซมส่วนสึกหรอมีโปรตีน
อ๋อ
โอ้
โอเคโอเค
อ่ารู้ไหมว่าไก่มีโปรตีนเหมือนกันเนี่ยอกไก่อะโปรตีนเยอะ
โหจริงเหรอ
เฮ้ย
นี่มันเป็นความรู้ใหม่เลยนะเนี่ยคุณนึกว่าแม่งมีแต่ไขมันตูดไก่แม่งมันเยอะ
เฮ้ย อ่ามึง อย่าลืมนะ อกไก่ซอยเปปไทด์ มีหีมนุษย์ซอยเปปไทด์ ห้าพันหกร้อย มิลลิกรัมต่อขวด หนึ่งร้อยมิลลิลิตรซึ่งมีโปรตีนไม่ต่ำกว่า สี่พัน มิลลิกรัมอย่าลืมไปกินอกไก่เยอะๆกว่าเปปทีนน่ะคนขายแม่งฉลาดใช่แต่คนกินแม่งโง่ใช่
คนกินก็ฉลาดกินขวดนึงปุ๊บฉลาดเลยตอนแรกยังไม่ฉลาด
อ๋อทำไมถึงฉลาดวะทำไมถึงฉลาด
กินปุ๊บแล้วอ๋อไม่ได้เฮียอะไรเนี่ย เอาอย่างนี้เอ้ยอย่างนี้บริษัทเว็บทีมันจะไม่มาโจมตีเราอะมึงทำอย่างนี้
เฮ้ย อ๋อเออว่ะ กูสมมุติกูสมมุติกูสมมุติว่าบริษัทชื่อเปปทีนแล้วกัน
อ่าสวยแล้ว
สมมุติเว้ย
โอ้ยเหี้ยมึงสมมุติอย่างนี้
มึงไม่รู้เหรอกฎหมายเขาบอกว่าถ้ามึงใช้คำว่าสมมุติอะมึงจะไม่โดน
อ๋อ โอเคสมมุติด้วย
สมมุติสมมุติเออ
สมมุติว่ากูสมมุติว่ากูพูดแล้วกัน
เออสมมุติว่ากูพูดเมื่อกี้กูไม่ได้พูด
ที่กูพูดว่าตะกี้แม่งเป็นเรื่องสมมุติ
เป็นเรื่องสมมุติเว้ย กูอยากรู้อีกอย่างหนึ่งว่า ไอ้เหี้ยอะไรวะ ถ้าเกิดคุณดื่มเปปทีนวันหนึ่งที่ก่อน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 จะไปสอบใช่ป่ะมันจะช่วยให้สมองมึงเดินใช่ไหมทำให้มึงสอบหมอได้ งั้นมึงก็ลองดื่มงี้บ้างมึงซื้อไวตามิลมานะหนึ่งขวดเท่าไหร่สิบบาทปะ กับกระทิงแดงอีกขวดหนึ่ง
อืม
ไวตามิลแม่งอิ่มท้องด้วยเฮียได้โปรตีนกระทิงแดงแม่ง
อืม แม่งมีซอยเป๊ปตายเลย
เออ มีเหมือนกัน ไอ้สัตว์ลองกินดูแล้วอย่าลืมแดกกรดอะมิโนต่อ
คาราบาวแดงก็ได้เหี้ยมีวิตามิน บี สิบสอง ดื่มแล้วคึกด้วยเหี้ยไม่มีง่วง
ดื่มแล้วคือทำให้มึงฉลาดใช่ไหมไม่ไม่ใช่ บำรุงสมองใช่ไหมคาราบาวแดงขวดอ่ะกูนึกไม่ออก สมมุติว่าชื่อคาราบาวแดงเงี้ยลืมไป ไอ้เหี้ยจบจบคลิปแค่นี้แล้วกันอย่าลืมว่าดื่มเปปทีนทำให้มึงฉลาดขึ้นกินกันเยอะๆสมมุติว่าชื่อเปปทีนด้วย โอเคจบคลิปเพียงเท่านี้มีอะไรจะบอกก่อนลาไหมปอ
จีจีโนรี
จีจีโนรี โอเคครับก็คลิปที่แล้วนายใบปอได้ tf2 แจกอีกแล้ว ว่า The Last Breath ก็จะมา
อ่านให้มันอ่านให้มันถึกๆ หน่อย
The Last Breath Yet นายใบปอบอกว่าก็ให้
เชี่ย
ตอบว่าเล่นแมปอะไรนะครับคำตอบก็คือโกลัสฟัดดอไม่ใช่โกรัสนะครับ พี แอล โกรัสก็เดี๋ยวเราจะมาคอมเมนต์ random คอมเมนต์กันนะครับว่าใครคือผู้โชคดีนะครับ โหลดคอมเมนต์ <coughs> เดินเสียงเดินเสียง
มึงไม่เอาจอบมาขุดออกเลยไอ้เหี้ย
เสลดกูเยอะ โอเคพร้อมหรือยังมาไปฟอขอเสียงหน่อย Randomly Pick Winner
เลยเลย
พี แอลโกลัสชื่อ มิกุนะครับ ดี แซด จี ตอบถูก
คอมเมนต์แม่
พีแอลโกลัสแล้วก็ตามด้วยชื่อดี
โอเค
แซดจี มิกุหก มิกุเก้าไอ้แยดแมม อ่านชื่อถูกอ่ะอ่านชื่อถูกอ่ะเดี๋ยวให้ดูอ่านให้ดู
เออ ไหน offer นี่ offer
เดี๋ยวมีไหมมิกุ เดี๋ยวเดี๋ยวเราผม offer ไปนะครับมิกุครับ คลิปนี้แน่นอนครับเรามีแจกอีกครับคลิป คลิปเอ่อที่เราจะลงนะฮะ เราจะ มีข้อแม้อย่างหนึ่งว่า ฟังถ้าฟังคลิปเราไปนะครับ อยากให้ยกตัวอย่างความโง่นะครับ ที่ผู้ชมเคยเจอเขียนไว้ เขียนไว้ข้างล่าง ใครเขียนได้ถูกใจ ในใบปอกับผมนะครับ มากสุดก็รับไปเลยหนึ่งคีย์ เย็ดหนึ่งคีย์เว้ยเฮ้ยขี้
เจ็ด โอ้
เอาแบบโง่ๆเลย โง่ที่สุดตั้งแต่เกิดมาเคยเจอเลย ถ้าได้นะ เอาไปเลยหนึ่งคีย์ ถ้าโง่เนี่ยแจกชัวร์แจกืชัวร์โอเค
อ ม
มีอะไรจะบอกไหมปอ
ก็ อ่าสำหรับคนที่ให้ของมาแจกนะฮะก็ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวแจก
เย็นไม่ต้องรีบร้อนเนี่ย ผมแจกคีย์เลยเนี่ย โอ้โห โอเคครับ โอเคสวัสดีครับนายใบปอ
สวัสดีครับ